พรรคก้าวไกล
เออ
และผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ย ใครไม่รู้แต่สวรู้
เอาอเมริกาด้วยไหมใช่ไหมอเมริกาป่ะเห็นว่า
แน่นอน
โอเค
อ้าว
อเมริกาด้วยนะเพราะว่าผมให้สัมภาษณ์ไปแล้วไง
อเมริกาแล้วฮะ ผมไม่รู้ เออ
นะอเมริกานะครับ
อเมริกาอยู่เบื้องหลังคุณพิธา และก้าวไกล
ก็เรียกว่าก็ไปเข้าสถานทูตนะครับ แล้วก็ออกมา แล้วก็มาก่อม็อบแล้วก็ กำลังที่จะ มาก้าวก่ายการเมืองมาเร่งรัดกกตให้เร่งประกาศผลบ้างอย่างนี้นะหลายๆอย่างนะ
อืมอืม
ประชาชนทั่วไปที่เขาไม่ได้มาออกทีวีอย่างผมเนี่ย เขาก็เห็นเขาก็รู้เขาก็ทราบ
อืม
ครับ
ที่ท่านสวพูดเนี่ยบอกว่าถ้าให้ให้เหมือนพรรคก้าวไกลมั้งบอกให้พรรคก้าวไกลเข้าไปเนี่ยมันจะวุ่นวาย
อ่า อ่า
ทีนี้มันไม่เกี่ยวกับนายกแล้วนะคำว่าเข้าไปหมายความว่าไงหมายความว่าทั้งพรรคเข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ยหรือเปล่าแบบนั้นเลยใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยมันจะมาสอดคล้องกับที่บอกรัฐบาลแห่งชาติสอดคล้องกับข่าวลือว่ามีการพยายามที่จะทำผลักให้ก้าวไกลเข้าไปเป็นฝ่ายค้านแล้วที่เหลือก็มาจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติกันมาอะไรกันอย่างเงี้ยมันค่อนข้างสอดคล้องเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านท่านกำลังหินหรือกำลังจะโยนหินถามทางหรือว่ากำลังจะบอกกับประชาชนว่าฉันรู้อินไซต์มานะเดี๋ยวเขาจะทำแบบนู้นแบบนี้แล้วพออีกสามเดือนหกเดือนข้างหน้าเห็นไหมผมบอกตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่เชื่ออย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม
มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านท่านคิดอะไรหมายความว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นความคิดของท่านหรือความคิดของสวส่วนมากหรือว่าเป็นธงที่ได้มาหรือว่าสิ่งที่เขาบรีฟไปรับบรีฟเข้ามาว่าตกลงมันจะเป็นอย่างนี้นะคุณไปปูพื้นให้เป็นแบบนี้หรือเปล่า
คุณก็ทีละคำถามเดี๋ยวเขาตอบไม่ทันเอาปากกาด้วยไหมอ่ะ
อ่าอ๋อ ไม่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 ได้ได้ได้จำได้
ไอ้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความเคลื่อนไหวมีธงไหมคุณไปรับบีบเข้ามาจะต้องมาเคลื่อนไหวตรงนี้หรือ
จำได้ เออ
อ่ามันถึงเอา
เปล่าเพื่อเอาก้าวไกลเป็นเป็นฝ่ายค้าน
เอาหลักเออหลักคือหมายความว่าที่บอกว่าให้ก้าวไกลเข้าไปเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเนี่ยคำว่าให้ก้าวไกลเข้าไปเนี่ยหมายความว่าจะไม่ให้เขาเข้าสภาหรือจะไม่ให้เขาเข้าไปเป็นรัฐบาลหรือว่าหมายถึงไม่ให้พิธาเข้าไปเป็นนายกเออเอาเอามันสามมันสามเลเวล
อ่านะเอ่อ ผมเอาอย่างนี้นะครับพี่น้องประชาชนฟังอยู่เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าการที่ คุณพิธา พรรคก้าวไกล
เออ
และผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ย ใครไม่รู้แต่สวรู้
เอาอเมริกาด้วยไหมใช่ไหมอเมริกาป่ะเห็นว่า
แน่นอน
โอเค
อ้าว
อเมริกาด้วยนะเพราะว่าผมให้สัมภาษณ์ไปแล้วไงนะอเมริกานะครับ
อเมริกาแล้วฮะ ผมไม่รู้ เออ อเมริกาอยู่เบื้องหลังคุณพิธา และก้าวไกล
ก็เรียกว่าก็ไปเข้าสถานทูตนะครับ แล้วก็ออกมา แล้วก็มาก่อม็อบแล้วก็ กำลังที่จะ มาก้าวก่ายการเมืองมาเร่งรัดกกตให้เร่งประกาศผลบ้างอย่างนี้นะหลายๆอย่างนะ
อืมอืม
ประชาชนทั่วไปที่เขาไม่ได้มาออกทีวีอย่างผมเนี่ย เขาก็เห็นเขาก็รู้เขาก็ทราบ
อืม
ครับ
อืมคุณสิทธา
คือท่านสวผมถามนิดนึงเนาะ ว่าสมมติเรากำลังคุยอยู่เนี่ยคืออเมริกาเขาก็เขาถือเขาก็เรียกว่าประเทศมหาอำนาจนะ
อืม
สมมุติว่าอยู่ๆของเราเนี่ยมีประเทศอะไรจะประเทศอะไรสักประเทศหนึ่งเล็กๆเขากำลังพูดแล้วก็สวของประเทศเขาเนี่ยมาพูดกันโครมๆเลยบอกว่าเขามาแทรกแซงอยู่เบื้องหลังเขามาวุ่นวายมาสนับสนุนพรรคการเมืองให้มาป่วนมาอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยท่านไม่กลัวเหรอว่ามันจะกระทบกระเทือนเนี่ยที่ที่เสนอกันแบบนี้โครมโครมเนี่ย
กิตติศักดิ์เคยด่าไปแล้วเพราะว่าเข้ามายุ่งไม่ว่าจะเป็น มูลนิธิไม่ว่าจะเป็นไอลอไม่ว่าจะเป็นนิดนะฮะกิตติศักดิ์ด่าไปแล้วว่า เมื่อคุณ จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเนี่ยประเทศไทยเล็กๆเนี่ย
อืม
สวกิตติศักดิ์ ในนามของประเทศไทยก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแม้จะประเทศเล็กๆนะครับผมตอนนั้นผมจึงประกาศว่าเป็นประเทศใหญ่ก็อย่ามาเผือกกับประเทศเรา
คุณสิทธาบอกไม่กลัวกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหรอเป็นถึงสวแล้วก็ไปมีความเคลื่อนไหวแบบนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะทางการเมืองผมก็ได้รับคำ
อ่า
ใน
สอนมานะว่าให้ระมัดระวัง
ใน
เวลาจะพูดไปถึงประเทศอื่น
ในในตรงกันข้ามนะ การที่ คุณพิธาพรรคก้าวไกลเนี่ย ไปสนิทสนมกับ ทูตสถานทูตอเมริกาเนี่ย ท่านไม่คิดเหรอครับว่าจีนว่ารัสเซียว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยตะวันออกกลางเนี่ยเขาจะไม่สบายใจเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายการต่างประเทศของเราเนี่ยเเราเป็นกลางๆนะดีอยู่แล้ว
อืมอืม
รักทุกคนนะครับ
อืม
ชอบทุกประเทศถึงจะถูกแต่ไม่ใช่ว่า
อืม อืม
ไป พบกับทูตประเทศหนึ่งแล้วกลับออกมา แล้วก็เข้าไปพบทูตนะครับอย่างนี้ มันมันมันปิดปิด ความลับไม่ได้หรอกครับความลับไม่มีในโลกครับ
คือคือ
อ้าว
คือผมมองว่าตรงเนี้ยที่พูดเนี่ยเขาเรียกกันแล้วก็เป็นศัพท์ที่ใช้ในการทูตเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าการไปพบทูตประเทศหนึ่งแล้วออกมาแล้วไปพบทูตอีกประเภทประเทศหนึ่งเนี่ยออกมาเนี่ยแล้วจะบอกเป็นความผิดเนี่ยผมว่าตรรกะมันแปลกๆมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมาพูดว่าในสาระที่เขาไปคุยเนี่ยเรามีหลักฐานอะไรที่เราจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่ามันจะเป็นสิ่งที่มาทำร้ายประเทศไทยเพราะมันหลายครั้งบนหลายเวทีนะครับอย่างเช่นครั้งที่แล้วก็บอกว่าสิงคโปร์เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ในส่วนของการเมืองก็มีพูดอะไรเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยมันมันยังไงเนี่ยมันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศตรงนี้ก็บอกอีกแล้วแล้วเราไปกล่าวหาประเทศอื่นแล้วสิ่งที่บอกเมื่อกี้เนี่ย
อืม นี่ก็ที่ก็บอกว่าคุณจินศักดิ์กำลังกล่าวหาอเมริกาเข้ามาแทรกแซงการเมืองในประเทศ
ไปเคือง คือคือคือไม่คือไม่เป็นไรคือคือท่านท่านกล่าวหาได้แต่ท่านจะบอกว่าอ่าเมื่อกี้ท่านบอกว่ามีไอลอมีอะไรบ้างจดไม่ทันหลายอย่างเหลือเกินเนี่ยไอ้ที่ท่านว่าเนี่ย
ไม่ต้องจดฮะ
มันไม่ได้เป็นประเทศของเขาไม่ไม่ได้เป็นสหรัฐอเมริกาทั้งหมดมันมันท่านจะบอกว่าเป็นนู้นนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้จริงหรือเท็จยังไงที่ท่านบอกแต่ท่านไปเหมารวมว่าพอทำอย่างนี้เราไปด่าเลยเหมือนกับใครที่ที่ผมบอกอ่ะเป็นสวของประเทศที่เล็กกว่าประเทศนึงแล้วเขาจะมาว่าเราอยู่นั่นน่ะอาจจะมีการไปเจรจาค้าขายแล้วก็ไปขัดใจกันอะไรกันแล้วก็มาบอกว่าประเทศเราไม่ดีอย่างเงี้ย
เออ อืม
มันกระเทือนแล้วมันเป็นมันคนพูดเป็นเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยผมว่าผมว่ามันมันจะไปกล่าวหากันอย่างนั้นมันน่าที่จะคอนกรีตนิดนึงไหมอ่ะมันน่าที่จะมีเนื้อหาสาระมีข้อมูลอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้หน่อย
ก็แน่นอนนะฮะถ้าคุณอยากอยู่อย่างประเทศ ยักษ์ใหญ่ในโลกนี้นะแต่คุณก็ไม่สามารถที่จะมาก้าวก่ายในประเทศเราได้ ผมเนี่ยได้รับการ์ดเชิญ วี ไอ พี ด้วยนะฮะ ไปงานวันชาติสหรัฐ
อืม
นะครับผมจะคิดดูก่อนว่าจะไปหรือไม่นะเพราะผมพูดอังกฤษไม่ได้
เนี่ย เดือนเดือนเดือนหน้าเนี่ย
นะนะผมได้รับเชิญด้วยนะแต่คิดดูก่อนว่าถ้า ประเทศคุณยังก้าวก่ายประเทศเล็กๆเนี่ย
อ่า
ก็ไม่ต้องไป
อ่า
ไม่ต้องคุยกัน
เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าตรงนี้ คุณสิทธากำลังบอกว่าประชาธิปไตย ประชาชนเลือกตั้งมา การเลือกตั้งมันก็สะท้อนออกมาว่าใครรวมกันได้มากนั่นคือรัฐบาล
อืม
ใครเป็นเสียงข้างน้อยที่รวมกันได้น้อยก็เป็นฝ่ายค้าน
อืม
ยิ่งการเลือกตั้งครั้งล่าสุดประกาศจุดยืนกันชัดเจนบนเวทีต่างๆว่าพรรคไหนคือฝั่งไหนยังไง ทำไมสวสองร้อยห้าสิบคนถึงไม่เคารพ แล้วสวก็บอกไม่ได้ บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟถ้าพิธากับก้าวไกลขึ้นมาบริหารจะเกิดการฆ่าฟันกันนองเลือดอันนี้ถึงขนาดนั้นเลยก็เลยต้องระงับยับยั้งไม่ให้ถะไม่ให้มีการเกิดขึ้น
ขออนุญาตพี่สรยุทธอย่างนี้นะครับว่ากิตติศักดิ์เนี่ยมีหลักการมั่นคงนะครับว่าจะไม่ไปก้าวก่ายในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับแต่ถ้าหากว่ามีการเสนอแคนดิเดตนายกมานะครับมาถึงสวใช้อำนาจตามมาตราสองเจ็ดสองเนี่ย
เออ
สวถึงจะพิจารณา
อืม
ในขณะนี้ผมเรียนทุกรายการนะพี่สิทธาก็ เป็นพยานได้ว่าผมเนี่ยผมบอกว่าผมไม่ไปก้าวก่ายการจัดตั้งรัฐบาลคุณจะผสมกับใครร่วมกับใครเนี่ยกิตติศักดิ์
เมื่อวานดูเขาจับจับมือกันทำหัวใจกันรู้สึกไงกรี๊ดไหม
ไม่ไม่ไม่ผมถือว่าเป็นเรื่องปกติของการการเมืองนะฮะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
คือจริงๆเนี่ยอยากให้เขาแตกกันไหม
นะฮะ
เพื่อไทยกับก้าวไกลถามตรงๆ
เราไม่มีอำนาจตรงนั้นแต่เอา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 ตรงๆนะเพราะว่าผมสัมภาษณ์
ไม่ความรู้สึกไม่มีอำนาจ เออ
คำไหนคำนั้นก็คือผมบอกแล้วว่าเพื่อ หยุดบ้านเมือง ขัดแย้งรุนแรงแล้วก็มาลบราฆ่าฟันไทยฆ่าไทยกันเองเนี่ย สื่อถามผมเองบอกว่าอ้าวอย่างนั้นน่ะ ถ้าเกิดเป็นพรรค ไทยอะไรนะเพื่อไทย
อืม
ซึ่งมันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วว่าพรรคหนึ่งจัดไม่ได้เนี่ยพรรคเพื่อไทยมีสสอันดับสองเนี่ย
อืม อืม
ก็จัดจัดรัฐบาลไปนะแต่ว่าถ้าหากว่าเทียบกันแล้วเนี่ยระหว่างคุณพิธากับแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเนี่ยผมยังไม่ทราบเป็นใคร
อืม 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 อืม
แล้วผมย้ำนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย นักการเมืองเป็นมืออาชีพกว่านักพรรคก้าวไกลเยอะนะฮะแล้วผมเชื่อว่าถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทย ถ้าหากว่าได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
อืม อืม
มีแคนดิเดตนายกเนี่ยผมจะโหวตให้เพื่อบ้านเมืองจะได้เดินไปได้
อืม อืม
ชั่วคราว
อืม เพราะฉะนั้น อย่าให้เขาแตกกันเพื่อไทยมาจับกันอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ ถ้าถ้า
เอาคือถ้าไม่มีก้าวไกลเพื่อไทยก็ต้องไปเอาทาง พลังประชารัฐภูมิใจไทยไง
ผมผมไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นแต่ผมแต่ว่าถ้าหากคุณพิธากับก้าวไกลเนี่ยจัดจัดจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพื่อไทยมาจัดแทนเนี่ย ตรงนี้ผมเห็นว่าบ้านเมืองจะเดินไปได้ชั่วคราวนะครับผมจึงเห็นว่า ตรงนี้ มันมันความ ลบราค่าฟันกันมันจะน้อยน้อยกว่าพรรคก้าวไกลครับ
อืมอืม
ผมถามนิดนึง ถ้าถ้าถ้าเกิดเอาสมมุตินะผมขออนุญาตสมมุตินะ
เขาบอกว่าเพื่อไทยดีกว่าอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาแบบผมถามในภาพรวมว่าถ้าย้อนกลับไปนะครับแล้วไม่มีการรัฐประหาร
อืม
ก็จะไม่มีการบรรจุสวไว้ในบทเฉพาะกาลห้าปีให้มาเลือกนายก
อ่า
ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเลือกตั้งมาแล้วคะแนนออกมาแบบนี้เนี่ย ก็ก็ต้องเขาก็ต้องจัดตั้งรัฐบาลกันตามนี้ถูกไหมเพราะจัดไปส่วนแล้วท่านกำลังจะบอกว่าอันนี้มันจะวุ่นวายเลยท่านก็เลยบอกว่าท่านเนี่ยจะเป็นโอ้โหเป็นฮีโร่เป็นซูเปอร์แมนละจะมาแก้ไขปัญหานี้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นคือรู้ก่อนการละ
ใช่เขาไปเรียบร้อยแล้ว เอาฟืนออกจากกองไฟนะที่กี้บอกอ่ะ
เออ เออบอกว่าบอกว่าท่านรู้ก่อนการละท่านมาก่อนการท่านบอกว่าเดี๋ยวคนต่างจังหวัดจะเข้ามากันถล่มทลายมาอะไรทั้งๆที่คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยเขามาเลือกสองพรรคนี้นะหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะที่มารวมกันเนี่ยในในแปดพรรคที่จัดตั้งเนี่ยก็เป็นแบบนี้เนี่ยท่านกำลังบอกว่ามันไม่ใช่ทีนี้ผมถามว่าแล้วมันจะมีระบบอะไรที่มันดีกว่านี้กว่ากว่ากว่าระบอบประชาธิปไตยที่เป็นแบบนี้ตอนนี้ถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นปัญหาคืออะไรปัญหามันไม่ได้เกิดจากประชาธิปไตยหรือเกิดจากประชาชนจะเข้ามาจะอะไรเพราะเขาเลือกตั้งกันจบแล้วมันเกิดจากการที่เผด็จการฝังเอาไว้เพื่อสืบทอดอำนาจตัวเองด้วยการเอาสวสองร้อยห้าสิบคนมาเลือกนายกและท่านก็เป็นหนึ่งในนั้นอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นและย้อนกลับไปเมื่อกี้ท่านก็บอกว่าออกกันหลายรายการได้พูดได้คุยได้อะไรแล้วเนี่ยท่านก็ยอมรับในหลายรายการและตรงนี้ถ้าผมถามอีกท่านก็ต้องยอมรับอีกท่านก็บอกว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่ทุกวันนี้ท่านตอบต้องตอบแทนบุญคุณพลเอกประยุทธ์ที่ตั้งท่านมาท่านพูดชัดๆแบบนี้เลยใน
อืม อืม ว่า
สองสาม รายการแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่ามันเป็นการสืบทอดอำนาจของเผด็จการแล้วเขาก็เอาสองร้อยห้าสิบคนไปฝังไว้ผลตอบแทนก็เป็นตำแหน่งแห่งหนเป็นอำนาจหน้าที่แล้วก็เป็นเงินเดือนที่ตกเดือนละแสนกว่าบาทเป็นค่าอะไรของของอะไรเนี่ย
ต้องแก้ไข
ไอ้คุณดีศักดิ์มี
ที่ปรึกษาอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ครอบครัวไปเป็นผู้ช่วยเยอะนะ
นะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ย ถามที่ระเบียบเขาห้ามไหม
คือ
ยกเลิกสิครับ
มีลูกมีภรรยาไป
ไม่ไม่ไม่ภรรยาผมไม่ภรรยาผม
ไขว้ด้วยนะเห็น หรือว่าเป็นคนใกล้ชิดญาติอ่ะเอาไปไขว้ด้วยนะไปเป็นผู้ช่วยของคนอื่นมีนี่
ก็
อันอันนี้อันนี้
มันทำได้ไหมล่ะครับ
อันนี้ผมผมขอแก้ต่างให้ท่านกิตติศักดิ์
ไม่ผม เออ
อ่า
ผมเข้าข้างท่านว่าถือว่าท่านเนี่ยมีสามัญสำนึกที่ดีมากด้วยการไม่ต้องหาโนมินีไง
อืม อืม
ท่านตรงๆเลยท่านก็บอกว่าไม่มีกฎหมายห้ามผมก็ตั้งได้ท่านก็เลยตั้งใช่ไหมแต่ว่าเอออันนี้ต้องชมไม่ใช่ต้องว่า
อืม อ่า อ่าแต่มุมหนึ่งก็บอกว่าก็ต้องตั้งคนไว้วางใจอันนี้ก็แล้วแต่นะ
อ่า
อาแต่ได้ที่กลับมาคุณกำลังถามเมื่อสักครู่นี้ว่า ไม่
เรา
มันจะมีอะไรระบบอะไรดีกว่านี้
โดยระบบเนี่ย อ่ามันจะดีกว่านี้แล้วก็ถ้าเกิดไม่มี
เขาฝังเอาไว้แล้วคุณกิติศักดิ์ไปพูดตลอดเวลาเลยว่าผมต้องรับรับใช้ ตอบแทนพลเอกประยุทธ์
ตอนนี้ที่วุ่นวายทั้งหมดไม่ใช่คนจะเข้ามาจะอะไรเลยแต่มันวุ่นวายจากสิ่งที่เผด็จการฝังเอาไว้ก็คือสวสองร้อยสิบคน
เพราะ
เดี๋ยวขอ
และจะต้องตอบแทนบุญคุณ
ต้องตอบแทนบุญคุณประยุทธ์
ขอขอแก้ข่าวนะฮะ เราเนี่ยเป็นคนไทยนะครับ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยผมสอนมาว่าให้รู้จักบุญคุณคนแต่ว่า ถ้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออเออ
บุญคุณของประชาชนต้องยิ่งใหญ่กว่าเหนือสิ่งอื่นใด
อืม
แล้วผมย้อนกลับไปนะครับว่า ผมเรียนท่านสิทธามาหลายรายการแล้วว่าถ้าหากว่าจะพูดเผด็จการอะไรต่ออะไรเนี่ยพูดย้อนกลับไปก่อนสิครับก่อนหน้าตั้งแต่ปีห้าสี่ไปถึงห้าเจ็ดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ถ้าถ้าไม่มีการทุจริตไม่มีการโกงกันประชาชนออกมามืดฟ้ามัวดินจะฆ่ากันอยู่แล้วเนี่ย
เออ
ทหารไม่ปฏิวัติหรอครับ แล้วก็ไม่มีผมวันนี้หรอกครับ แล้วผมอีกนิดนึงนะท่านนะ
ได้เลย
อีกนิดนึงก็คือว่า ถ้าไม่อยากให้พวกผมทำงานไม่อยากให้สวนี่ทำงานเนี่ยซึ่งตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
อีกปีหนึ่งไม่ถึงปีละ
ไม่ยาก ท่านไปแก้รัฐธรรมนูญดีครับ
อืม
ไปตัดตรงนี้ครับพวกผมก็กลับบ้านไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เมื่อเรามาตามรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญบอกอย่างนี้เนี่ยผมก็อยากจะย้อนไปว่านักการเมืองเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้กติกาประเทศเป็นอย่างนี้
อืม
พอเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยจะแพ้ชนะไม่รู้ละก็มาโวยวายกติกาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นธรรมไหมครับมันถูกต้องไหมครับทำไมไม่ศึกษารัฐธรรมนูญให้ดีก่อนก่อนที่จะมาเลือกตั้ง
อ่า อ่ะพอแล้วมั้ง
ก็ผมจะบอกว่าที่จะอ้างจะบอกว่าเป็นทุจริตก็เลยต้องเกิดวันนี้ตั้งแต่ปีห้าสี่ ห้าเจ็ดอะไรต่างๆเนี่ยทุกวันนี้ดัชนีทุจริตที่ทั้งโลกยอมรับเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าเมื่อก่อนอีกนะ ตัวเลขทุจริตปปชมาบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทุจริตสามแสนกว่าล้านนะ
อืม
ตัวเลขปปชองค์กรอิสระแล้วองค์กรอิสระที่ตั้งกันมาเองด้วยมันออกมาอย่างเงี้ยท่านสวเสร็จแล้วพอเป็นอย่างเงี้ยเราเราเราจะบอกว่ายังไงเราจะไปยืนยันเหตุผลอย่างนั้นได้ยังไงอืมแล้วก็คือมันมันมันสาเหตุที่ไม่เกิดรัฐประหารเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าทุจริตมากทุจริตน้อยตอนนี้มากกว่าเดิมแต่ไม่รัฐประหารก็เพราะว่าทหารด้วยกันเองสถาปนาตัวเองขึ้นมาแล้วก็ไปฝังกลไกในรัฐธรรมนูญแล้วก็มาทำให้ตัวเองได้เป็นนายก
อืม อืม อืม
คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ประชาธิปไตยมันเป็นมันเผด็จการชุบแป้งทอดแล้วมันก็มาเกิดขึ้น
ก็เรียนนิดนึงนะ
อ่า
ว่าตรงนี้ท่านสิทธาก็ก็ท่องไว้เป็น เป็นนกแก้วนกขุนทองนะฮะ
อ้าว
เราเรียนอย่างนี้นะครับว่าการทุจริตเนี่ย คราวที่ผ่านมาก่อนที่จะมียี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ดเนี่ย ศาลตัดสินแล้วว่ามันทุจริตนะฮะศาลตัดสินแล้วมันมันทุจริตจริงนะครับโทษกี่ปีกี่ปีก็ว่าไปแต่ในขณะนี้เราก็มีศาล ซึ่ง ผมก็ไม่ทราบนะว่าใครทุจริตหรือว่าเรื่องมันอยู่ที่ศาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าศาลยังไม่ตัดสินเนี่ย
อืม
เขาถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
อ่ะ สายไม่ตัดสินเป็นผู้บริสุทธิ์
ก็ศาลยังไม่ตัดสินเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แล้วทหารมายึดอำนาจทำไมอ่ะ
เอา
ก็เมื่อกี้ท่านก็บอกว่าทุจริตเลยยึดอำนาจ
อ่ะพอพอ
ครั้งก่อนครั้งก่อนนี่ศาล
ศาลยังไม่ตัดสินเลยอ่ะ
พอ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 
ตัดสินศาลตัดสินแล้วเอาครับ
อ่ะพอพอเดี๋ยวไปเตรียมตัวนะ เดี๋ยวต้องไปชี้แจงเรื่องของท่านเองนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เรื่องของท่านโดยตรงเลยนะ
ครับผมครับผม
อ่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ